อะนะ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลไปส่งลูกไปโรงเรียนมาแล้วเบลก็เลยพาทุกคนแวะไปซื้อตะข่ายมาไว้กันหมากันแมวนะคะ เดี๋ยวเบลจะติดตะข่ายมาให้หมามาให้แมวมันเข้ามาทุกคน ซื้อตะข่ายเสร็จแล้วก็เลยแวะมาที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านใหญ่ ร้านนี้เป็นร้านที่สองที่เบลเดินเข้ามา โอ้ยแพงมากแต่ละอย่างแพงแห้งค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เบลมาซื้อที่นอนทุกคนได้ที่นอนสั่งที่นอนไว้เรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะไปส่งให้ตอนประมาณ4 โมงเย็นนะคะ กลับมาถึงบ้านเราก็มาเติมพลังกันก่อนเลยเบลนั่งอยู่ที่บ้านเบลจดที่อยู่ เมื่อวานที่เบลไม่ได้ลงคลิปไปก็คือเบลอะไปส่งของนั่นแหละทุกคนเบลไปส่งของก็เลยเขียนที่อยู่เขียนอะไรด้วยถ้าไม่ไปส่งเนี่ยลูกค้าก็จะเคาะหัวอะไรนะคะ เราต้องรีบไปส่งบ่ไปส่งบ่ได้จ้ารอบหน้าเพิ่นจะบ่สั่งเฮาเขียนที่อยู่เสร็จแล้วก็ต้องมาเติมพลังกันก่อนคะน้าที่เราปลูกไว้ก็คือ โอ้ยขันบ่กินก็คือจิตายแล้วเด้อค่ะนี่ <laughs> ผักบุ้งของเราก็คือเกิดรอบที่3แล้วนะทุกคนคงจะได้ถอนทิ้งแล้วแหละเดี๋ยวเบลจะทำสวนพงสวนผักเบลด้วยเดี๋ยวจะรีบเอาต้นไม้ที่เราปลูกไว้ใส่กระถางเอาไปลงดินนะคะ วันนี้เราก็จะต้มมาม่าทุกคนค่ะไม่ได้กินยังหรอกเพราะว่าเราซื้อของไปเยอะแล้วเราก็ต้องกินต้มมาม่านี่แหละไปยามาม่าจะเยียวยาทุกสิ่งโอ้เบลชอบห้องครัวห้องนี้มากเลยทุกคนมันดูแบบ บ้านๆดีมันดูแบบมันมองไปแล้วมันแบบมันชิลดีอะทุกคนมันลดนะ <laughs> เบลชอบเบลไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์เบลไปซื้อที่นอนทุกคนมันจะเป็นฟูกที่นอนนี่แหละเบลก็เข้าไปถามเขาว่าที่นอนมันมีแบบไหนบ้างมันมีเขาก็พูดเริ่มตั้งแต่ราคาหลักหมื่นก็มีเลยนะทุกคนหลักหมื่นก็มีที่นอนธรรมดาอย่างเดียวนะก็ที่ว่ามีพี่ FC หลายท่านส่งของมาให้เบลจะเป็นทั้งตู้ทั้งเตียงทั้ง ชุดที่วางทีวีโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งของมาให้เบลเนาะแล้วเบลก็ไปซื้อฟูกที่นอนมาเบลก็ไปถามเขาราคาเท่านี้เท่านี้อุ้ยเขาพูดว่าหลักหมื่นเบลแทบอยากจะเดินออกจากร้านเลยนะทุกคนโอ้บ่ไหวบ่ไหวหลักหมื่นนี้ไม่ไหวจริงๆทีนี้ก็ถามไปถามมามันเหลือแบบ4ใบเทา5ใบเทาถามอันนี้ก็3ใบเทาสรุปก็มาได้2ใบเทาเป็นที่นอนพับครึ่งทุกคนแบบนี้ราคาพอฟังกันได้เบลคิดว่าซื้ออันนี้มายังไงเราก็มีที่นอนปิกนิกอยู่แล้วเอามาปูทับกันแล้วก็ปูผ้าที่ปูที่นอนใส่มันก็น่าจะนุ่มแล้วก็นอนได้นะตัวเบลเองเนี่ยนอนพื้นเบลก็นอนได้เบลไม่ค่อยแบบซีเรียสอะไรมากมายเดี๋ยวเบลจะรีบกินข้าวรีบกินรีบเสร็จทุกคนเดี๋ยวเราก็จะได้ไปแพ็คของกันแพ็คของเสร็จเราก็จะ มันบ่ายโมงเนี่ยเราต้องไปส่งของแล้ว พอไปส่งของปุ๊บเบลบ่ายโมงขับรถไปก็ไกลนะ จากบ้านเบลอะถ้าขับมอเตอร์ไซค์ธรรมดาน่ะประมาณ10 30นาทีน่ะมันก็ถึงแล้ว แต่ถ้าเราขับซาเล้งอะทุกคนเราต้องเผื่อเวลา เพราะว่าซาเล้งมันก็จะช้ากว่ามอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มันมี2ล้อมันก็ไปวื่นเลยใช่ไหมแต่อันนี้เรามี3ล้อทุกคน แล้ว บ้านทางเข้าหมู่บ้านเบลอุ้ยว่ามันดวงจันทร์จ้ะต้องคอยไปเด้ไปแห้งๆบ่ได้จ้ะเสาซาเล้งเราหักมา88รอบแล้วล้อยางรถไม่ต้องสืบเลย ดอกยางนี่ไปเร็วมากทุกคน เพราะว่าพื้นมันต่างระดับใช่ไหมเขาเอาเขาเรียกอะไรอะยางมะตอยมาปะปะตรงไหนมันเป็นหลุมก็เอามาปะ พอปะไปปะมาบางอันมันนูนบางอันมันเรียบอย่างเงี้ยเมื่อเราขับไปรถมันก็กระแทกมันเยอะทุกทางเข้าหมู่บ้านเบลอะมันยังไงไม่รู้ ถ้าไปอีกเขาเรียกว่าหมู่บ้านหนึ่งนะทุกคนหมู่บ้านที่พี่เขยเบลอยู่อะบ้านเกิดแกหมู่บ้านนั้นอะทางเรียบสวยขับรถแบบชิลแต่พอขยับมาใกล้ๆเขตหมู่บ้านเบลหน่อยทุกคนทางมันก็จะเป็นแบบดึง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  <laughs> แบบนี้เลยทุกคนเหมือนเราเล่นเกม อยู่ตลอดเวลาเหมือนไปเราไปเข้าค่ายอะทุกคนเราต้องพร้อมใจสู้ขับได้ก็ขับขับไม่ได้ก็บ่ต้องขับอะไรประมาณนี้แต่ก็ต้องขับนั่นแหละเบลจะไปไหนเวลาจะไปรับลูกอะทุกวันนี้เบลเผื่อเวลาเบลไปตั้งแต่บ่ายโมงเลยทุกคนรู้สึกว่าวันนี้แดดร้อนมากๆร้อนจนน่ากลัวเบลคิดว่ายังไงฝนก็ต้องตกเบลก็เลยเอาผ้าม่านกั้งของเฮานี่จ้ามาติดกันฝนถ้าฝนตกมาเด็กๆของเราจะได้ไม่เปียกทุกคนเอามากันแบบนี้ใช้ได้ดีเลยนะผ้าม่านกั้งของเราเนี่ยใช้ได้ดีเลยติดผ้าม่านของเราเรียบร้อยเบลก็รีบบึ่งรถออกไปส่งของไปส่งของเสร็จปุ๊บปั๊บเราก็ไปรับน้องอนาที่โรงเรียนวันนี้เบลก็ไปรับพี่อดินมาที่ขึ้นรถกับเราด้วยไม่ได้ให้ขึ้นรถรับส่งเพราะว่าเบลต้องรอเอาขนมข้าวแตนน่ะประมาณ5 โมงเย็นถ้าจะให้ไปอยู่บ้านพี่สาวเบลพี่สาวเบลก็ไม่ค่อยสบายนะทุกคนเบลก็เลยว่าเดี๋ยวเบลไปรับลูกให้ขึ้นรถไปด้วยขากลับมาทุกคนเอ้ยฝนตกอีหลีจ้าเป็นดังใจอีหลีทีเนี้ยเบลก็เอาผ้าม่านที่เบลติดไว้น่ะลงมาทุกคนลูกก็นอนแบบชิลอดินนอนหลับเลยค่ะฝนกระตกแบบว่าไม่เปียกเลยแล้วลูกก็แบบชิลแต่ว่าคนที่อยู่ข้างนอกตัวเบลเนี่ยเว้ยฝนสาดมาแต่ละเทียนี่ว่ามันสาวหน่อยตกน้ำไปแล้ว <laughs> ทุกคนดูแต่ว่าบรรยากาศมันชิลดีนะสองฝั่งข้างทางมีแต่ต้นไม้ใช่ไหมมีทุ่งนาฝนตกลงมาปื๊ดบรรยากาศแบบดีมากรู้ไหมในความรู้สึกเบลอะ เบลขับรถไปด้วยแล้วก็เบลมองท้องฟ้าไปด้วยรู้สึกว่ามันมีความสุขแล้วก็มันสบายใจมันเหมือนมันปล่อยได้ปล่อยวางมันโล่งได้กลับมาอยู่บ้านแล้วแบบเป็นอะไรที่ดีมากความสุขแบบนี้อย่าหายไปจากเบลเลยนะเพราะว่าเบลทุกข์มานานแล้วอะเบลทุกข์มาหลายปีแล้วเบลไปแบบ ทุกข์มาหลายปีแล้วเบลขอมีความสุขแบบนี้ อยู่แบบสงบอยู่แบบไม่แบบว่าเป็นเดือดเป็นร้อนกับใคร แบบนี้คือชิลมากทุกคนดูบรรยากาศข้างทางดิฝนก็ตก หน้าเราก็สดสดจากคันไปอยู่กับหมู่ไปกับหมู่ป่ามันก็สิเป็นแบบว่าป่าจะขาโลบ่จ้าเพราะว่าหน้าบ้านเหลือเกิน <laughs> ฝนตกๆมาแบบนี้ต้องปลูกผักด้วยค่ะทุกคนค่ะเพราะดินมันกำลังชุ่มฉ่ำเนาะเบลรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ที่เบลมาอยู่มะนาวก็มีแล้ว มีแบบว่าขิงข่าตะไคร้ก็มี แล้วก็มีใบกะเพราก็มีแต่ขาดอีกอย่างหนึ่งทุกคนไม่มีใบแมงลักเบลก็เลยไปเอาต้นใบแมงลักอะมาจากบ้านป้า เพราะว่าเยอะมากมันขึ้นอยู่ตามทุกที่อะทุกคนเบลก็เลยไปขอป้ามาประมาณ3ต้น ก็เลยจะเอามาขุดตรงข้างๆที่เบลล้างจานนี่แหละทุกคน เวลาที่เรากับข้าวทำกับข้าวน่ะ เราก็ไปหยิบไปเด็ดมาสักเล็กน้อยมาใส่หม้อใส่แกงได้เลย ทุกคนแบบนี้เบลเอามาประมาณ3ต้น มาปลูกข้างๆต้นมะนาวแบบนี้เลยค่ะ มันก็จะได้หอมฟุ้ง แล้วก็เวลาที่เราทำกับข้าวเนี่ยหยิบจับใช้มันก็จะได้ง่ายนี่แหละ มีพื้นที่ปลูกนั่นปลูกนี่ก็คือเลิศมากป้าไปบอกว่าขุดหลุม แล้วก็เทน้ำลงก่อนแล้วค่อยเอาต้นใส่แล้วก็กบดินกดให้มันแน่นๆสักนิดนึงวิธีการปลูกผักนะทุกคนป้าเบลแกปลูกผักเก่ง ทุกคนแกรู้จักวิธีปลูกอันนี้ใส่อันนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมตัวเราเองอ่ะเราเคยไปทำอยู่แต่ว่าถามว่าเราจำได้ไหมจำยังก็บ่ได้จักจ้างไปซื่อๆจ้าไปแล้วเฮ็ดแล้วก็แล้วบ่ได้เอาความจำบ่ได้เอาความรู้เข้ามาในสมองเขาเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็คือ โอ้ยไปเวลาที่จะปลูกอะไรก็ต้องไปนั่งถามทำกับข้าวเฮ็ดจังไสจังซี่บ่ฮือเฮ็ดจังซั่นบ่ฮือ <laughs> ทำเป็นอยู่นะทุกคนแต่ว่าลืมวิธีการต้องได้แบบว่าได้ฟังรายละเอียดเกินๆเข้ามานิดนึงเราก็จะทำได้เลยทุกคน <laughs> เฮ็ดได้แบบว่าบ่ต้องแบบนี้เลยแต่ว่าถามว่าเรื่องทำกับข้าวเนี่ยไม่ค่อยเก่งหรอกนะทุกคนชอบงานบู๊ซะมากกว่าตัวเบลนะเบลชอบบู๊ปีนหลังคาตีตะปูอะไรอย่างเงี้ยตัดต้นไม้ปีนต้นไม้เนี่ยชอบเบลชอบมากเบลทำได้ดีเลยล่ะ แต่ทำงานแบบผู้หญิงทำกับข้าวนั่งพับเพียบเรียบร้อยโอ้ยปวดขาปวดหลัง <laughs> นั่งได้ไม่นานหรอกทุกคนทำไม่เป็นด้วยไอ้ตัดใบตองเนี่ยถ้าแบบสายลุยสายบู๊เนี่ยมาเลยเบลทำได้หมดล่ะค่ะแต่พอมาอยู่แบบนี้จริงๆก็ทำได้ทุกอย่างนะทุกคนทำกับข้าวไปคนเรามันก็เป็นการเรียนรู้เนาะมันก็ปรับเปลี่ยนไปซะทุกอย่างนั่นแหละเบลว่านะมันก็ทำได้หมดแหละคนเรามันไม่มีการสิ้นสุดในการว่าไม่กล้าทำอะไรหรอกถ้าเรามัวแต่พูดว่าไม่กล้าไม่กล้าบ่เฮ็ดดอกยาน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 จ้ะนั่นละนั่งยานอยู่หั่นเราบ่ต้องเฮ็ดหยัง <laughs> ตัวเบลเองอะตอนแรกเบลกลัวงูกลัวกิ้งกือกลัวไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะเบลไปเก็บลูกท้อที่ว่าอยู่ข้างหลังนะเบลเห็นมันรกใช่ไหมทีเนี้ยเบลก็เอาคาดมาเก็บใบไม้อะไรอย่างนี้ออกใช่ไหมทุกคนเบลเจอเขาเรียกอะไรนะที่มันเป็นอสรพิษอ่ะไม่ใช่งูนะอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบที่มัน มันกัดแล้วมันมีพิษร้ายแรงอ่ะทุกคนเขาที่มันเป็นหลายๆค่ะตะขาบมันเป็นตะขาบทุกคนตะขาบหางแดงด้วยนะตัวแดงๆเลยโดอันคาดออกมาแล้วมันวิ่งนะทุกคนโอ๊ยฉันก็ใส่รองเท้าบูทขย่ำโดดทีนึงแล้วจมลงธรณีเลยค่ะจะบอกให้ <laughs> ขาดครึ่งเลยจะบอกให้แล้วเจอประมาณ 3-4 ตัวตะขาบเนี่ยเพราะว่ามันมีหญ้าเยอะใช่ไหมแล้วไม่มีคนมาอยู่นานบ้านหลังเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะมีอสรพิษเยอะหน่อยแล้วก็จัดการเลยทุกวันนี้เห็นอะไรก็แบบว่าไม่กลัวฟาดได้ฟาดเลยจ้ะหมาอยู่ตรงไหนจับฟาดอย่างเดียวแล้วเราจะสู้คนนะคะเหลือแต่หมาขนาดหมานะมันยิ่งวิ่งบกมุมไปหามุมมืดอยู่เลยไม่ได้นะคะเบลโหดนะคะทุกวันนี้พร้อมสู้ค่ะพร้อมเป็นได้ทุกอย่างให้ลูกแล้วน้องอนานี่กลัวร้องกรีดการ์ดมันคืออะไรเบลพูดเลยอันนี้คืออะไรถ้ามันไม่เหนือบากกว่าแรงฟันเลยค่ะจัดการอย่างเดียวค่ะ <laughs> แบบนี้เลยทุกคนเป็นคนโหดร้ายไหมไม่ได้โหดร้ายนะอยู่ในโหมดแม่เราก็เป็นโหมดที่แบบอ่อนโยนบ้างแปลงร่างบ้างอะไรบ้างนะทุกคนค่ะแปลงร่างอยู่ตอนกลางวันแต่ว่าตอนกลางคืนก็นอนก่อนลูกคือเก่าละวะ <laughs> มันเป็นมนุษย์แม่ก็เป็นอย่างนี้แหละทุกคนวันนั้นที่เบลซื้อผ้าม่านผ้าแบบว่าผ้าม่านหน้าต่างเนาะสีขาวมาก็เลยลองดูว่ามันแบบโอเคไหมสีขาวมันก็สวยแหละทุกคนแต่มันไม่ได้ปิดแบบมิดหมดไงแล้วคนอื่นที่มองเข้ามาเขาก็จะเห็นเพราะว่ากำแพงบ้านเราที่ว่าป้าเคยเบลเคยสร้างไว้มันก็ต่ำเนาะ มันสูงนะทุกคนเพราะทุกวันเนี้ยหรือบ้านคนอื่นสูงกว่าเราไม่รู้เราก็เลยมองว่ากำแพงบ้านเรานะมันต่ำแล้วดินมันก็ค่อยๆยุบลงยุบลงด้วยแหละมันก็เลยเป็นอย่างนี้เบลก็เลยไปที่ร้านที่เขาขายผ้าขายผ้าม่านขายอะไรอย่างเงี้ยมาเบลก็เลยไปเห็นที่เขาตัดเป็นผ้าม่านแบบสำเร็จรูปไว้แล้วนะคะทุกคนค่ะมีทั้งแบบอันใหญ่มีทั้งแบบอันเล็กแต่มันมีแบบว่า แสกกลางครึ่งด้วยนะแต่มันเล็กเกินไปเบลคิดว่ามันเล็กเกินไปเบลก็เลยซื้อแบบนี้มาอยากได้สีครีมสีครีมบ่มีค่ะมีแต่สีครีมแบบตัดออกส้มๆโอรสโอรสหน่อยเบลก็เลยซื้อสีนี้มาทุกคนว่ายังไงเลิศไหมมันดูแบบเป็นยังไงเนี่ยแบบนี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะถ้าเราเอามามัดแบบนี้มันก็จะแบบมันก็ได้อยู่มองเข้ามามองออกมาข้างนอกก็ไม่เท่าไหร่ แล้ววิธีการติดมันก็ไม่ต้องเจาะผนังไม่ต้องยุ่งยากเอาตะปูเล็กๆอ่ะทุกคนตีเข้าไปแล้วก็มีเชือกมา ดึงยึดเครื่องเนี้ยมันก็จะเป็นผ้าม่านแค่นี้ก็ทำง่ายๆเลยทุกคนทำไม่ยากแล้วรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ตะปูหลายหลายจักว่าอีหยังเป็นอีหยังตะปูนี่แบบว่า มีทุกที่มีทุกมุมตรงเสาเนี่ยเบลดึงออกหมดเพราะว่าถ้าสมมุติว่าน้องอนาเดินไปเดินมาไม่ระวังหัวไปชนตรงเนี้ยโดนตะปูอุ้ยเจ็บเลยนะทุกคนเลือดออกเลยนะ เบลก็เลยเห็นตะปูตรงไหนเบลดึงออกหมดเลย ตรวจเช็คความเรียบร้อยตรงตะปูเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนวันนี้เบลก็จะมาเจาะผนังแล้วก็ใส่หิ้งพระอันใหม่เนาะทุกคน ตอนแรกก็ว่าจะทำเองนั่นแหละ แล้วทีนี้พี่เขยมาก็เลยให้พี่เขยสอนว่าการยิง สว่านเนี่ยเขาทำกันยังไงเขายิงกันยังไง พี่เขยก็บอกจับแน่นๆแล้วก็หมุนอันนี้แล้วก็ยิงเข้าไปเลยลองดูซิว่ามันจะเข้าหรือเปล่า เพราะว่าสว่านที่เบลซื้อมา มันอาจแรงกระแทกมันอาจจะไม่ค่อยเยอะมาก ถ้าแบบไปเจาะอะไรที่มันแบบเยอะๆใหญ่ๆแรงๆอ่ะมันอาจจะทำไม่ได้ แต่ก็ลองดูถามว่าได้ไหมทุกคนมันก็เจาะได้นะ มันเจาะได้แบบเอาเราก็ซื้อสว่านที่มันเอาเฉพาะเจาะปูนเจาะอิฐมันก็จะมีแบบเจาะไม้เจาะปูนเจาะอิฐมันมีหมด เบลก็ไปได้มาจากร้าน DIY นั่นแหละทุกคนมาซื้อมาดอกสว่านเนาะมาซื้อมา1อันประมาณใบสีเขียวๆ1ใบท่อนบาทหนึ่งจ้ะประมาณนี้ค่ะ พี่เขยก็มาช่วยทำนะทุกคนแกออกไปข้างนอกมาแกไปทำนามา แล้วก็ไปรับลูกที่โรงเรียนมาก็เลยแวะมาที่นี่ป้าเบลก็มาอยู่ที่นี่แหละเบลให้หลานๆไปทำกับข้าวรอนะคะ เราก็มาใส่หิ้งพระเบลซื้อหิ้งพระมาประมาณ2อันทุกคน ก็มีอันใหญ่ด้วยอันเล็กว่าจะเอามาตั้งพระพิฆเนศด้วยทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะตั้งตรงไหน ตั้งกับพระได้ไหมหรือว่ามันตั้งไม่ได้ แต่เบลคิดว่าเบลว่าจะแยกจะเอาพระพิฆเนศอะไปตั้งตรงที่เบลทำงานดีกว่าเนาะแล้วก็พระก็เอาให้หันไปทางหน้าบ้านแบบนี้จะสวยกว่า พี่เขยก็มาสอนว่าการเจาะสว่านเสร็จแล้วแล้วเราก็ต้องเอา มันจะเป็นอะไรพลาสติกสักอย่างอะทุกคนเบลลืมชื่อพี่เขยบอกประมาณ3รอบค่ะแต่ว่าตื่นเช้าขึ้นมาข่อยก็ลืมคือเก่าแล้วข่อยเป็นคนความจำสั้น <laughs> แต่ถ้าเราไปถามร้านวัสดุน่ะเขาก็จะบอกเราได้หมดเลยเราก็ไปอธิบายให้เขาฟังว่าเจาะผนังเสร็จแล้วแล้วก็ใส่นี้แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปมันคืออะไรมันเป็นพลาสติกนะ <laughs> เขาก็จะบอกเราได้หมดเลยทุกคนเราจัดหิ้งพระเสร็จแล้วแล้วเราก็เอาพระที่ว่าอยู่บนโต๊ะนะทุกคนเอามาจัดเรียงให้มันสวยงามให้สวยงาม เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บ้านเรานะคะ ทุกคนค่ะบ้านหลังที่ว่ายายเบลอยู่หลังที่เบลมาซื้อเนี่ย หิ้งพระเขาจะหันไปทางหลังบ้านเบลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงหันไปทางหลังบ้านมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็เอาหันมาทางหน้าบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลเข้ามาแล้วก็จะได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายยกมือไหว้ได้เลยทุกคนแบบนี้รูปพระพุทธเจ้าก็จะตั้งให้สูงกว่าพระพุทธรูปเนาะทุกคนแบบนี้สวยดีนะเบลว่าเอามาจัดตกแต่งแบบนี้ก็รสดีเหมือนกันบ้านหลังเนี้ยที่เบลมาซื้อนะทุกคนเบลแทบจะไม่ได้จ้างช่างมาทำอะไรให้เลยเบลทำเองหมดเลยนะทุกคนเบลรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะเราอาจจะไปอ่านหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตบ้างมันทำอย่างนี้วิธีทำมันเป็นยังไงเราเบลก็ไปอ่านมาแล้วก็ พยายามมาตกแต่งเรื่องสีเรื่องอะไรเหมือนกันเบลคิดว่าถ้าทาทับไปเดี๋ยวทุกวันนี้มันมีหลากหลายสีเราไม่ต้องผสมอันนู่นอันนี้สีมันก็ไม่ใช่มีกลิ่นแรงทาไปแล้วก็แห้งไวไม่ลอกใช้เวลาได้นานมีทั้งสีภายนอกสีภายในพอเราเอามาทาแบบนี้เป็นสีขาวทั้งหมดใช่ไหมแล้วเราก็ตกแต่งบ้านให้มันสวยงามมันก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะทุกคนจัดตกแต่งห้องพระเสร็จเรียบร้อยหิ้งพระเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเราก็มาดูตรงมุมตู้กันบ้างเบลอะได้ปลอกหมอนมาทุกคนได้ปลอกหมอนมาเบลก็เลยเอามาใส่ปลอกหมอนไว้แบบนี้เพื่อที่จะรักษาสีแล้วก็ลวดลายของหมอนขิดของเราเอาไว้นะเป็นหมอนที่อยู่มาตั้งแต่เบลเป็นเด็กนู่นละมั้งยายเบลแกก็ซื้อมาด้วยทั้งทำเองด้วยมันเป็นนุ่นนะทุกคนต้นนุ่นอะเอานุ่นมายียีใช่ไหมมันก็จะนุ่มๆมากเลยนะหมอนอันเนี้ยนุ่มมากแล้วเราเวลามีแขกไปไทยมาอย่างเงี้ยก็หยิบจับใช้มันก็สามารถที่จะใช้ได้สะดวกได้ง่ายป๊าดไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นแม่บ้านแม่เรือนได้ขนาดนี้ตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยโอ้ยฉันก็บ่คิดว่าฉันสิเป็นได้คักปานนี้จ้ะสามเลเทเมาวิ่งตะและตะแต่ไปหาผู้ชายอยู่โน่นไม่ได้มานั่งเป็นแม่บ้านแบบนี้นะทุกคนพอมีลูกมาปุ๊บพอในวัยอายุ31ปีปุ๊บปัดโธ่ เป็นแม่บ้านแม่เรือนคักปานนี้ปื๊ดสิบ่มีผู้อยากได้ฉันได้บ่จะว่าฉันก็บ่อยากได้ไผดอกว่าเว้าซื่อๆนี่ล่ะ <laughs> เว้าเพราะเป็นอรรถรสบ่มีหยังดอก <laughs> จัดมุมของตู้เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเราก็มาดูตรงห้องที่ว่าเราเอาไว้แพ็คของกันบ้างนะทุกคนเบลแพ็คของไปเบลยังไม่ได้เก็บเลยทุกคนอุ้ยสุดยอดมากทะลุทะลวงมากค่ะหยิบตรงนู้นมาจับอันนี้หยิบตรงนี้มาใส่อันนั้นเวลาหมดก็รีบแบกของขึ้นรถซาเล้งแล้วก็ไปทุกคนรู้สึกว่าบ้านของเราก็เริ่มเป็นทิศเป็นทางนะเก็บของตรงนู้นเสร็จแล้วเราก็มาเก็บกวาดให้เรียบร้อยนะทุกคนกวาดบ้านสักเล็กน้อยเพราะว่าตอนนี้มืดค่ำแล้วเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปเข้านอนเราซักผ้าไว้ยังไม่ได้ตากเลยทุกคนเราต้องไปซักผ้าแล้วก็ตากผ้าซักชุดนักเรียนให้น้องอดินด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้น้องอดินใส่ชุดนักเรียนค่ะเบลก็ให้น้องอดินช่วยเก็บ ขยะอยู่ตรงนี้นะทุกคนเก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปไว้ข้างนอกช่วยแม่ด้วยรีบๆเก็บช่วยกันไม่ฝึกก็ไม่ได้อันน่าเห็นว่าห้องนี้สวยจะหอบผ้าห่มมานอนในห้องไงค่ะทุกคนค่ะตัวยานพี่หลอกบอกว่ามานอนผู้เดียว <laughs> หอบผ้าห่มมาทุกคนเบลก็มาจัดที่ห้องนอนนะเบลทำห้องนู้นเสร็จเบลมาจัดห้องนอนต่อห้องนอนเบลยังไม่ได้จัดเลยเด็กๆก็ง่วงนอนแล้วก็เลยรีบมาจัดห้องนอนให้ลูกนี่ก็เป็นฟูกที่ว่าเบลซื้อมานะทุกคนเป็นเหมือนที่นอนนี่แหละแต่มันพับครึ่งได้ไงเบลรู้สึกว่า ที่นอนปิกนิกเบลซื้อมาก็ยังใหม่อยู่เลยเบลก็เลยเอามาช้อนกันเนาะราคาก็ไม่ค่อย สมเหตุสมผลที่ว่าเราสามารถแตะต้องได้เราก็ซื้ออันนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยแล้วก็เอาผ้ามาปูแบบนี้เด็กๆก็จะได้นอนสบายมันก็จะนุ่มนอนไปแล้วปื๊ดที่นอนสูบอะที่นี่นอนก็บ่อยากลุกค่ะนาฬิกาปลุกปานใดฉันก็บ่ลุกเด้อค่ะที่นอนสินอนดีปานนี้เรามีเตียงด้วยอะไรด้วยก็ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นแรงสนับสนุนที่ดีแล้วก็ ให้กำลังใจกันเสมอช่วยสร้างบ้านหลังนี้ให้มันน่าอยู่มากยิ่งขึ้นเนาะทุกคนหมอนมีประมาณ2ใบเบลไม่ชอบนอนหมอนขิดนะแต่ว่าเอาไว้รับแขกเฉยๆทุกคนเบลชอบนอนหมอนที่มันเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบเนี้ยนอนไปแล้วมันสบายหัวเดียวถ้านอนหมอนขิดอ่ะมันจะปวดต้นคอเบลไม่ค่อยชอบเลยทุกคนเบลก็เลยไปซื้อหมอนมาใบละ1ใบแดงทุกคนมาใหม่อีกอันสีเหลืองๆก็ให้น้องอันนาอันสีฟ้าที่เราเอามาใหม่ก็มันเริ่มสูงเนาะมันสูงอยู่เราก็นอนก่อนค่ะแบบนี้เด็กๆเขาก็ชอบใจกันมากเลยนะทุกคนนอนกอดกันโอ้ยอายกับน้องฉันก็ละมากลูกเวลารักกันแต่สักพักหนึ่งยุ้มกันอีกแล้วค่ะตีกันอีกแล้วค่ะแต่ละวันเนี่ยเบลก็ไม่รู้ว่าเบลจะทำอะไรก่อนทุกคนลูกก็ยุ้มกันลูกก็อันนี้กันอ้ายมนุษย์แม่อย่างฉันต้องใจเย็นๆเข้าไว้มองทุกอย่างให้สวยงามเหมือนที่เราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะบ่ต้องมองลูกที่ทะเลาะกันไปได้เราก็ให้ฟังเหมือนว่ามันเป็นน้ำเสียงน้ำไหลทำให้เรานอนหลับฝันดี <laughs> โต๊ะเครื่องแป้งที่ว่าช่างเขามาติดตั้งให้ทุกคนเขาบอกว่าเอามาตั้งในห้องไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังไงไม่รู้เขาบอกอย่างนี้เบลก็เลยเช็ดทำความสะอาดบัวจานฉันเสียวมาตั้งในห้องไว้แบบนี้เอาไว้ตั้งของแต่งนงแต่งหน้าอะไรด้วยนะตั้งเปิดแอร์เย็นๆช่ำๆแต่งหน้าเข้าไปบ้า สิบเลิศเลอ perfect อยู่บอกขามันไม่ค่อยเท่ากันมันไม่ได้เป็นที่ขาที่ว่าเขาเอามาตั้งให้นะทุกคนมันเป็นที่พื้นที่ว่าเขาปูมันไม่เสมอกันเวลาที่เราถูพื้นมันก็กึกกึกกักกักเนาะเบลก็เลยเอากระดาษมารองที่ว่าใต้ขามันด้วยเบลถามช่างแล้วนะว่าถ้าเป็นไม้อัดแบบเนี้ยปลวกมันจะไม่กินเหรอเขาบอกที่เขาบอกนะช่างเขาบอกว่าแช่น้ำยามาแล้วครับผมรับประกันได้เลยว่าปลวกจะไม่กินเขาว่าอย่างนี้เบลก็จะรีบจัดแจงจัดโต๊ะเครื่องแป้งให้มันเรียบร้อยเดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้าไปเข้านอนทุกคนเด็กๆก็ช่วยกันขยันขันแข็งแม่หยิบจับอะไรก็อยากจะช่วยนะทุกคนคือแบบน้องอดินอนาวิ่งตามเบลทั้งวันเลยแม่วิ่งไปไหนก็เดินไปด้วยแม่วิ่งไปตรงนี้ก็เดินไปด้วยจัดของเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลาส่งเด็กๆเข้านอนผ้าห่มเอลซ่ากับ วินนี่เดอะพูของน้องอดินเบลเอาไปซักนะคะทุกคนค่ะก็เลยเอาผ้าห่มสำรองมาให้เด็กๆห่มไปก่อนนะแบบมันมีผ้าห่มสำรองแล้วก็มีผ้าห่มหลักที่ว่าลูกชอบนะน้องอดินเขาจะชอบหมีพูอนาก็จะชอบเอลซ่าแบบนี้เบลก็เอาไปซักให้แล้วก็ทำความสะอาดให้พวกอานาก็กระโดดโลดเต้นเอ้ยชอบใจหลายค่ะทุกคนค่ะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ